สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ กองจันดี ชื่อเล่นกุ๊กกิ๊ก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดด
As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet as a mouse, as big as a house.
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักกันมานิดหน่อยแล้วนะคะ ดิฉันก็จะมาบอกเล่าถึงความรู้และประโยชน์ที่จะนำไปใช้ได้นะคะ จากค่ายนี้ มีคนเคยบอกกับดิฉันค่ะว่า ถ้าเรามีโอกาสหรือชอบอะไร ก็รีบคว้าโอกาสนั้นไว้ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำ ซึ่งทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ก็ได้จัดค่ายนี้ขึ้นมา เพื่อให้ความรู้ให้ประสบการณ์ ด้านวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ที่ถูกต้องและเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะคะ หาได้ยากมากในห้องเรียนในปัจจุบันค่ะ รวมถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีที่เราทุกคนจากค่ายมาจากทุกภาคภายในประเทศไทย ดิฉันคิดว่าดิฉันจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้นี้นะคะ ไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนทุกคน ซึ่งเริ่มจากในชมรมดาราศาสตร์ของทางโรงเรียน ดิฉันจะให้ความรู้แก่เพื่อนๆเหล่านั้น เพื่อเพื่อนๆเหล่านั้นจะได้มีความรู้ที่มีความรู้ที่สามารถเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ แล้วก็ดิฉันเองก็ได้รับหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ของทางโรงเรียน ดิฉันก็จะใช้ช่องทางนี้เลยค่ะ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียน หลังจากที่เราเกิดความรู้ขึ้นในโรงเรียนแล้ว เราก็จะนำความรู้เหล่านั้นไปขยายผลสู่ชุมชน โดยจากการทำกิจกรรมรักการอ่านสู่ชุมชนและชนบท ดิฉันก็จะนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆในชนบทค่ะ ถึงแม้ความรู้ที่พวกเขาได้อาจจะเป็นความรู้ที่เล็กน้อย ไม่ใช่ความรู้ทั้งหมดที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ แต่ก็เป็นความรู้ที่ดิฉันได้ตั้งใจศึกษามาจากค่ายนี้เพื่อมาเผยแพร่ให้กับ คนเหล่านั้นค่ะ เราทุกคนนะคะที่มาค่ายนี้ก็ล้วนมาจากต่างฐานถิ่น ต่างพ่อ ต่างแม่ ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา ต่างนิสัย แต่พวกเราทุกคนที่สมัครค่ายนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ คือจุดมุ่งหมายที่จะได้รับการเรียนรู้ รับ การศึกษากระบวนการต่างๆ ที่ไม่มีในห้องเรียน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะ ได้ มาเข้าค่ายนี้ แล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็มีกรแทนตัวคือตัวแทนของดิฉันค่ะ มองดูดาวเปรียบราวการเกิดดับ แลวับวับดับแสงไปดังกับฝัน แลดูไปเหมือนชีวิตของเรานั้น เกิดแล้วพลันอยู่ไม่นานก็ดับลง
ผ่านพัด ถึงวันต้องลา ในไม่ช้าต้องพบกันใหม่